สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับจากบทความของคุณโซดาน้ำที่มีชื่อบทความว่าคุณจะรายงานข่าวหรือจะฆ่าเขาทั้งเป็นซึ่งข้อความนี้จะเป็นตอนที่2นะครับมีข้อความดังนี้ ที่ผมได้เกริ่นหัวเรื่องมาทั้งหมดนี้ ก็แค่อยากจะพูดเพื่อเตือนสติเขาคนนั้นสักนิดหนึ่งว่า คุณจะทำอย่างไร กับลูกน้องของคุณก็ทำไปเถอะแต่อย่าเอานิสัยเช่นนี้ มาใช้กับบุคคลใดๆก็ตามที่อยู่ในข่าวการพูดกระแนะกระแหนจิกกัดบุคคลที่ตกเป็นข่าวอย่างสนุกปากเช่นนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผู้รายงานข่าวทุกคนควรจะหลีกเลี่ยงอย่างที่สุด เพราะอย่าลืมว่า หน้าที่หลักๆของพวกคุณก็คือการส่งมอบข่าวสาร ที่เที่ยงตรงและเป็นกลางให้กับผู้ชม ไม่ใช่ถือวิสาสะเป็นผู้ที่ ชี้ถูกชี้ผิดไปตามจริตของตนเอง มันใช่แล้วหรือ ที่คุณจะนำพฤติกรรมดังกล่าวมาใช้กับวิชาชีพนี้ซึ่ง กล่าวกันว่าเป็นวิชาชีพที่สามารถฆ่าคนได้ตายทั้งเป็นได้โดยง่ายๆด้วยการโหมกระหน่ำบิดเบือนความจริงแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงก็ส่งผลให้ ผู้ที่เป็นเป้าหมายต้องตกเป็นจำเลยของสังคมไปเสียแล้ว คุณเคยนึกย้อนถามกลับตัวเองสักนิดหรือไม่ว่า หากตัวคุณเองต้องถูกกระทำเฉกเช่นเดียวกันกับบุคคลเหล่านั้นบ้าง คุณจะดำเนินชีวิตในฐานะที่ตกเป็นจำเลยของสังคมได้อย่างไร ในเมื่อผู้คนจำนวนไม่น้อยได้กลายเป็นเหยื่อ น้ำลายของคุณไปเสียแล้ว อันที่จริงการชอบหรือไม่ชอบบุคคลที่ปรากฏอยู่ในข่าว ก็ย่อมถือเป็นปกตินิสัยของปุถุชนโดยทั่วไปซึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกส่วนตัวปะปนอยู่บ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อใดที่คุณก้าวเดินเข้ามานั่งรายงานข่าวอยู่หน้ากล้องก็ต้องถือว่า เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้ที่ประกอบวิชาชีพทางด้านนี้ ที่จะต้องนำเสนอข้อมูลของเรื่องราวนั้นๆอย่างเที่ยงตรงและเป็นกลางให้มากที่สุด ถ้าคุณคิดว่าการรายงานข่าวด้วยความเป็นกลาง คือสิ่งที่ยากเย็น ก็ขอแนะนำให้เบนเข็มไปประกอบอาชีพอะไรก็ได้ที่จะ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมโดยรวมจะดีกว่าไหม ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นกับบทความนี้นะครับ คนแรกบอกว่าจริงด้วยเขาเห็นชีวิตของคนคนหนึ่งไม่มีค่าอะไร คนที่อยู่ข้างหลังของคนที่พวกคุณน่ะทำให้เขาเป็นคนดี พอไม่ได้ดั่งใจก็ให้เขาเป็นตัวร้าย คุณไม่สงสารลูกของเขาหรือ พวกคุณได้ข่าวได้เงินและชีวิตของคนคนนั้นและครอบครัวของเขาล่ะ พวกคุณ รู้จักสิทธิมนุษยชนไหม เขาไม่มีเงินมาฟ้องร้องพวกคุณหรอกนะ ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะ ทีแรกน่ะสะใจต่อไปน่ะเสียใจ ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้แค่ได้ยินเสียงนิดเดียวก็รีบหนีแล้วล่ะค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เขาปาก สุจุดๆๆมานานแล้วนะ ไม่มีใครฟ้องเลย ได้ใจจิกกัดแบบสนุกปาก ถัดมานะครับบอกว่า ไม่อยากได้ยินเสียงเลย บิดเบือนมาก บทความจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีบทความที่ชื่อว่า คุณจะรายงานข่าว หรือจะฆ่าเขาทั้งเป็น มีข้อความดังนี้ครับ ถ้าผมเป็นผู้บริหารของช่องข่าวสักช่องหนึ่ง ผมจะกำชับบุคลากรทุกภาคส่วน ในความดูแลของผมให้นำเสนอข่าวสารด้วยข้อมูลที่ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด โดยจะต้องไม่เอนเอียงไปตามสภาวะแวดล้อมเพื่อการหวังผลทุกรูปแบบ และทุกฝ่ายจะต้องรับผิดชอบต่อความถูกต้องเที่ยงตรงของข้อมูล ให้สมกับที่เป็นตัวกลางในการส่งต่อข่าวสารไปยังผู้ชม ถ้าผมไม่สามารถทำเรื่องที่ถือว่าสำคัญที่สุดต่อวิชาชีพในส่วนนี้ได้ ผมก็คงไม่กล้าแบกหน้าทำมาหากินอยู่บนเส้นทางสายนี้อีกต่อไป บางคนเป็นถึงกองบรรณาธิการระดับสูงของทางสถานี แต่กลับมานั่งทำเสียงสูงๆ อ่านหนังสือผิดๆ ถูกๆ ให้ผู้ชมทางบ้าน นึกตำหนิในใจ แถมพออ่านผิดก็ไม่คิดจะขอโทษหรือแก้ไขคำผิดนั้นให้ถูกต้อง เช่นคำง่ายๆ อย่างคำว่า นางสวิง สวิง พิธีกรข่าวผู้นี้กลับอ่านออกเสียงคำว่า นางสวิง วงเล็บ สวิง ซึ่งอันที่จริงเขาน่าจะนึกฉุกคิดได้ด้วยตัวเอง ไม่ยากเลยว่าจะมีใครในประเทศที่ตั้งชื่อลูกหลานได้อย่างพิลึกพิลั่นเช่นนั้นได้ แม้อาจจะมองดูว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อย หอยจุ๊บเสียเหลือเกิน แต่สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรวัดได้อย่างดีในเรื่องของการเตรียมพร้อม มิหนำซ้ำยังจ้องขโมยซีนของผู้ที่นั่งทำหน้าที่คู่กับเขาอีกต่างหาก โดยการเหมารายงานข่าวเกือบทั้งหมดแบบข้ามาคนเดียว ปล่อยให้คู่บัดดี้ของเขาต้องนั่งหน้าเด๋อนิ่งเงียบเป็นเป่าสาก สักพักใหญ่ๆ จึงจะมีคำว่าค่ะหรือครับ หลุดออกมาจากปากของพวกเขาเหล่านั้น และบุคคลผู้นี้มักจะยิงคำถามกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆแบบ เล่นทีเผลอ จนผู้ที่ถูกตั้งคำถาม ออกอาการเลิกลักจนแทบไม่เป็น ถ้าจะว่ากันไปตามความรู้สึกของผู้ที่นั่งดูข่าวอยู่หน้าจอทีวีอย่างผม มันก็มองดูคล้ายๆกับการที่เจ้านายกำลังไล่เบี้ยเพื่อประจานลูกน้องของตนเอง ให้ได้รับความอับอายต่อหน้าต่อตาผู้ชมทั่วประเทศ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลและป้าแตนดังนี้ครับ จิตใจคุณทำด้วยก้อนอะไร เมื่อคืนได้ดูคลิปที่ป้าแตนได้ระบายความอัดอั้นตันใจ ที่ถูกคนแกล้งใส่ร้าย นานเกือบปีหรือหลายเดือน การกดดันให้ลุงกับป้าเก็บกด คำพูดไว้นานขนาดนั้น ย่อมไม่เป็นผลดีต่อจิตใจอาจเป็นบ้าได้ ป้าพูดได้ดีมาก โดยไม่เอ่ยชื่อ น้ำเสียงราบเรียบดีกว่าใครๆ ดีแล้วที่ปล่อยให้ลุงกับป้าได้ระบายออกมาบ้าง อย่าไปตำหนิ คนทั้งสอง ถ้าการพูดนั้นไม่มีผลกับคดี คำพูดดีๆเช่น ควรยกย่อง ขอยกย่องไว้ ณ ที่นี้ป้าสอนคนจะเด็กหรือแก่ก็ได้ ถ้าคนนั้นไม่รู้ประสา แกล้งแจ้งความเราผัวเมียหลายเรื่อง เขายังพูดทำไมเราลอยนวล ก็เราไม่ผิดนี่คะ พอยกฟ้องก็โทรหาทนายพูดว่า ไม่ผิดก็ให้จบคดี แจ้งความเท็จ ผ่านแล้วก็ให้ผ่านไป ประโยคนี้ ความหมายเดียวกันกับขอไม่ให้ฟ้องกลับ พูดก้มหน้างุดงุดมุดดิน กระพริบตาทีทีมีสี่ตาเสียเปล่า ถอดออกสองตาให้มืดบอดไปเลย เป็นผู้ใหญ่อ้างว่าเคยช่วยคนมาแต่แกล้งฟ้องเรา เผยให้เห็นท่าแท้คนแก่คนนี้ที่ไม่สำนึก มีคดีที่ถูกฟ้องกลับหลายคดีคงหมดเงิน เราเด็กก็นึกสงสารไม่อยากฟ้องกลับ หน้าไมค์สร้างภาพพูดโอ้อวดว่าเก่งเสียเหลือเกิน พอพลาด โทรมาหลังไมค์ก้มหน้ามุดดิน ให้แล้วแล้วกันไป คนแกล้งฟ้อง จับผิดเรา แต่มีคดีถูกฟ้องกลับ ท่วมหัว คนแก่เช่นนี้ไม่ใช่คนดีหรือเปล่า ใครที่เคยจะทุบพญานาค ใครจะสั่งทุบ ใครปิดเรื่องสอบไม่รู้จบ สุดท้ายไม่พ้นพญามารตามเฝ้าที่ลานพญานาคชั่วกาลนาน สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า สู้ๆนะคะ ลุงกับป้าแตน ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะ สงสารลุงกับป้า คนบ้าก็ฟ้องอย่างเดียว ถัดมานะครับบอกว่าป้าแตนพูดได้ดีมาก คนมีการศึกษาสูง ยังพูดไม่ดีเท่าป้า ฟ้องเขาทุกเรื่อง คนแก่ๆหัวล้านๆน่ะ เห็นแก่ตัวมาก ถ้าฉันเป็นป้า ฉันก็ไม่ฟ้องกลับ เฉยๆดีแล้วป้า ด่านิ่มๆ บ้างน่ะ แบบนี้แหละจ้า ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะท่าน ใช่เลยค่ะถูกต้อง ถัดมานะครับบอกว่า บีบลุงกับป้ามากๆ แกไม่เป็นแบบจากครั่งก็บุญแล้ว มันสมอง ไม่มีคิด ใช้หัวแม่เท้าคิด บ้างเถอะนะ